บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดการกลับมาพร้อมความโกรธเกรี้ยว ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือหลังจากเขาสามารถก้าวสู่ขั้นผู้ฝึกยุทธสี่จุดลมปราณได้แล้ว พลังลมปราณก็ได้กระจายไปทั่วทุกแขนงในร่างกายรวมถึงอวัยวะต่างๆซึ่งส่งผลให้ร่างกายของเด็กหนุ่มถึกทนมากขึ้น ทำให้เมื่อได้รับบาดเจ็บก็จะสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าการก้าวเข้าสู่ขั้นสี่จุดลมปราณนั้นเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญอย่างยิ่งในฐานะผู้ฝึกยุทธ ติงห้าวอยืนมองประจันหน้ากับท้องฟ้า พร้อมความรู้สึกแข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หากเขาต้องเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งเช่นหลี่มู่อเวียนอ เหลียงเฟยเสวี่ยอหรือแม้แต่คนอื่นๆตัวเขาในตอนนี้ก็สามารถรับมือกับบรรดาศิษย์คนอื่นได้อย่างสบายๆแม้จะใช้เพียงพลังลมปราณอย่างเดียวก็ตาม เอาละใกล้ถึงเวลาแล้วแย่นักที่ข้าไม่มีดอกไม้ไฟส่งสัญญาณสำหรับขอความช่วยเหลือ ดูเหมือนนะว่าข้าจะต้องหาวิธีเดินทางกลับไปยังสำนักพินิจกระบี่ด้วยตนเองเสียแล้ว เขายังยืนอยู่ในท่าเดิมพร้อมกับหัวใจที่อิ่มเอมไปด้วยความสุขอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วก็กลับตัวแข็งทื่อเมื่อนึกบางอย่างขึ้นได้ มีปัญหาเสียแล้วสิ ข้า ดูเหมือนจะหลงทางแล้วแล้วต้องไปทางไหนกันละเนี่ย ในโลกก่อนหน้านั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้สันทัดกับเรื่องเส้นทางนักอยู่แล้ว แต่ยังโชคดีที่ตอนนั้นทั่วท้องถนนล้วนแต่มีป้ายบอกทางอยู่เต็มไปหมด แต่ในตอนนี้รอบตัวเขากลับมีแต่ป่ากว้างสีเขียวสุดลูกหูลูกตาแทน ไม่มีป้ายใดๆสามารถบอกทางกับเขาได้เลย ในป่านั้นลั่นไปด้วยเสียงร้องแห่งความสิ้นหวังของติงห้าวอ ในที่สุดติงห้าวอก็สามารถหาหนทางกลับมายังสำนักพินิจกระบี่จนได้หลังจากผ่านไปหกวัน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองหลงทางไปกี่หนหรือเดินทางไปผิดถนนเสียกี่เส้น แต่ในที่สุดเด็กหนุ่มก็กลับมายังสำนักจนได้ด้วยอาศัยการสังเกตทิศทางของดวงอาทิตย์และความทรงจำรางๆด้านทิศทางของเขา ติงห้าวอในหกวันที่ผ่านมานั้นเรียกได้ว่านอนกลางดินกินกลางทราย ทำให้เด็กหนุ่มจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตนเองได้เผชิญหน้ากับอสูรร้ายไปกี่ตัวหรือต้องพบพานกับภยันตรายมากมายปานใด เขาเอาแต่ต่อสู้ไปเรื่อยๆและดั้นด้นพยายามกลับมายังสำนัก ทำให้ในท้ายที่สุดแล้วตัวเขาก็ไม่ได้หวั่นเกรงต่อความเจ็บปวดอีกต่อไป คงเหลือเพียงความหวาดกลัวเท่านั้นหากแต่ติงห้าวอยังต้องพยายามต่อไปราวกับไม่มีจุดจบ ความแข็งแกร่งของเขานั้นพัฒนาขึ้นอย่างมากเมื่ออยู่ภายใต้สถานการณ์แห่งความเป็นความตายในหลายวันที่ผ่านมานี้ ชั่วขณะแรกที่ดวงตาติงห้าวอได้พานพบศพกับประตูหน้าแห่งสำนักพินิจกระบี่ เขาก็แทบจะหลั่งน้ำตาออกมา การได้ชำระล้างตนเองอีกครั้งที่บ่อน้ำกระบี่พิสุทธิ์เป็นความรู้สึกที่แสนมหัศจรรย์สำหรับเขานัก โดยเฉพาะเมื่อได้ทำความสะอาดล้างคราบเลือดและรอยแผลบนร่างกาย ยังไม่รวมถึงหนวดและผมยาวรุงรังที่แสนจะน่ารำคาญ ติงห้าวอทำความสะอาดตนเองเสียจนเกลี้ยงเกลาและไม่เหลือเค้าของชายมอซอที่เคยเป็นอยู่เมื่อครู่ ผู้คนมากมายชี้มายังเขาซึ่งสวมเสื้อคลุมขนสัตว์เดินดุ่มๆอยู่บนถนนแต่ในที่สุดเขาก็ได้พบกับหวังเสี่ยวชีที่รีบเดินเข้ามาหาเขาอย่างตื่นเต้น ศิษย์พี่ติงท่านกลับมาแล้ว หวังเสี่ยวชีเข้าไปกอดติงห้าวอด้วยความประหลาดใจระคนตื่นเต้น บรรดาศิษย์ร่วมสถาบันคนอื่นๆต่างก็เข้ามารายล้อมติงห้าวอด้วยความดีใจ ในช่วงหกวันที่ผ่านมานั้นว่ากันว่าทางสำนักได้ทำการส่งอาจารย์ไปค้นหาตัวติงห้าวอในพื้นที่ทำการทดสอบหมายเลขเก้าแต่พวกเขาก็ล้วนกลับมามือเปล่าจนใครๆต่างก็คิดกันว่าติงห้าวอผู้เป็นที่หนึ่งแห่งการประลองห้าสำนักนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว รวมถึงหวังเสี่ยวชีและบรรดาศิษย์คนอื่นๆต่างก็คิดเช่นนั้น ทุกคนนั้นไม่สบายใจเลยสักอึดใจเดียว ต่างคนต่างก็ร้อนใจว้าวุ่นราวกับฝูงมดบนกระทะร้อน หากว่าทางสำนักไม่ได้มีข้อห้ามในการออกไปข้างนอกแล้วล่ะก็ เกรงว่าพวกเขาคงไม่รีรอที่จะไปตามหาและช่วยเหลือติงห้าวอกลับมาเป็นแน่ ศิษย์ทั้งหลายตั้งตารอการกลับมาของติงห้าวอทั้งกลางวันและกลางคืน และในที่สุดเขาก็กลับมาได้อย่างปลอดภัย หวังเสี่ยวชีและบรรดาคนอื่นๆต่างเข้าไปทักทายติงห้าวอโดยไม่ได้สนใจถึงบทเรียนเรื่องหญ้าวิญญาณที่ได้เรียนไปเลยแม้แต่น้อย เมื่อได้เห็นท่าทีของบรรดาศิษย์น้อง ติงห้าวอก็จะชื่นใจไม่ได้ เขาตบไหล่บรรดาพวกพ้องเบาๆและกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้ากลับมาช้าเพราะหลงทางนะอ้าหวังเสี่ยวชีเจ้าไปมีเรื่องกับใครระมากันเหตุใดใต้ตาถึงดำแบบนั้นฮ่าฮ่าเอแล้วเสี่ยวฝานไปไหนเสีย ข้ายังไม่เห็นเขาเลย ติงห้าวอไม่เห็นพรานหนุ่มในกลุ่มคนรอบๆเลย ในตอนแรกเขานั้นคิดว่าจางฝานน่าจะติดธุระบางอย่างทำให้ไม่สามารถมาหาเขาในวันนี้ได้ แต่เมื่อเด็กหนุ่มเอ่ยชื่อของจางฝานขึ้นมา ทั้งหวังเสี่ยวชีและบรรดาคนอื่นๆก็พลันมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีพวกเขาดูลังเลที่จะพูดบางอย่างออกมาราวกับกำลังเก็บซ่อนอะไรไว้ เกิดอะไรขึ้น ลางสังหรณ์ไม่ดีปรากฏขึ้นในใจของติงห้าวอ ศิษย์พี่ติงอย่าห่วงไปเลยท่านไม่ต้องใส่ใจหรอกจางฝานเกิดอุบัติเหตุล้มลงนิดหน่อย แต่ตอนนี้เขากำลังรักษาตัวอยู่ ไม่มีอะไรร้ายแรง หวังเสี่ยวชีกล่าวขึ้นอย่างอ้อมแอ้มโดยไม่แม้แต่จะกล้าสบตากับติงห้าวอ ทำให้ติงห้าวอรู้ได้ทันทีว่าเขาโกหกเพ้อเจ้อ จางฝานไม่เคยมีปัญหาด้านร่างกาย เขาออกภาคสนามได้อย่างสบายสบายและไม่มีความจำเป็นต้องพักฟื้นอะไรด้วยซ้ำ เจ้าบอกมาเดี๋ยวนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หวังเสี่ยวชีพยายามฝืนยิ้มแห้งๆ ไม่มีอะไรจริงๆศิษย์พี่ติง หวังเสี่ยวชีข้าติงห้าวอผู้นี้ได้ตกปากรับคำเป็นพี่น้องกับเจ้าแล้ว เจ้าคิดจะพูดปดกับพี่น้องหรือ แท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้าจะบอกข้าหรือไม่ ติงห้าวอเป็นกังวลขึ้นมาจนทำให้สีหน้าเริ่มเย็นชา เมื่อเห็นความโกรธของติงห้าวอหวังเสี่ยวชีเหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง แต่แล้วเขาก็เงียบลงได้แต่ก้มหน้ารับการต่อว่า โจวชิงบอกข้ามา ติงห้าวอหันไปหาโจวชิงผู้เป็นศิษย์จากสำนักฝั่งตะวันออกอีกคนหนึ่ง เออ ศิษย์พี่ติงคือ จางฝานเขา โจวชิงเอาแต่พูดอย่างตะกุกตะกักด้วยความเกรงต่อติงห้าวอ อีกทั้งเขานั้นไม่รู้จะบอกอย่างไร หุบปากโจวชิง อย่าพูดนะ หวังเสี่ยวชีตะโกนขึ้นก่อนจะเงยหน้าขึ้นพูดกับติงห้าวอ ศิษย์พี่ติงข้ารู้จักท่านดีท่านปกป้องพวกเราเสมอและท่านไม่เคยยอมทนเห็นพวกเราถูกรังแก แต่ในครั้งนี้ ต่อให้ท่านฆ่าข้าให้ตายข้าก็บอกท่านไม่ได้พวกเราไม่กล้าเผชิญหน้ากับคนคนนั้นหรอก แม้แต่ท่านเองก็ทำไม่ได้เราจะเสียอะไรไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะงั้นลืมมันไปเสียเถอะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นความโกรธในใจของติงห้าวอก็เริ่มเบาบางลง เขาตบบ่าของหวังเสี่ยวชีเบาๆก่อนจะถอดเสื้อคลุมทิ้งไว้และเข้าไปยังลานหมายเลขแปดโดยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว หอพักของจางฝานอยู่ทางทิศตะวันออก และจางฝานที่ได้รับบาดเจ็บเองก็กำลังพักฟื้นอยู่ในห้องนั้นพอดี ติงห้าวอค่อยๆแง้มประตูเข้าไป แสงแดดยามบ่ายสาดส่องให้เห็นพรานหนุ่มที่ถูกพันไปทั่วร่างด้วยผ้าขาวเปื้อนเลือด สภาพของเขานั้นแทบไม่ต่างอะไรกับมัมมี่ นอนนิ่งสลบไสลและไม่สามารถขยับตัวได้ พอพาน พี่ติง จางฝานตื่นขึ้นด้วยเสียงประตูเขาลืมตาทั้งสองข้างที่บวมตุ่ยขึ้น แม้จะถูกพันด้วยผ้าพันแผลทั้งร่าง แต่มันก็ไม่อาจปิดบังแววตาประหลาดใจของเขาได้เลย ศิษย์พี่ติง ท่าน กลับมาแล้ว ในน้ำเสียงของเขามีแววโล่งใจอย่างเห็นได้ชัด ที่ผ่านมาเขาคงไม่พ้นว้าวุ่นเป็นห่วงศิษย์พี่ของเขาทั้งวันทั้งคืนเป็นแน่ ใช่ ข้ากลับมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะช้าไป ติงห้าวอพูดด้วยสีหน้าสงบแต่เยือกเย็นอย่างน่ากลัวขณะที่เขากล่าวเช่นนั้น บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองความโศกเศร้าของศิษย์ฝ่ายนอก ติงห้าวอค่อยๆเดินเข้าไปหาจางฝานอย่างช้าๆก่อนจะจับมือของอีกฝ่ายอย่างอ่อนโยน พลางใช้สายตาพิเคราะห์บาดแผลของคนตรงหน้าอย่างละเอียด เด็กหนุ่มขยับตัวด้วยความนุ่มนวลด้วยเกรงจะทำให้ศิษย์น้องของตนเจ็บ หากแต่เปลวไฟแห่งความโกรธเกรี้ยวในดวงตากลับลุกโชนขึ้นเมื่อเห็นบาดแผลมากมายปรากฏต่อสายตา โหดเหี้ยมอะไรขนาดนี้ อาการบาดเจ็บของจางฝานนั้นยิ่งกว่าคำว่าร้ายแรงเสียอีก ซี่โครงของเขาหักไม่ต่ำกว่าสี่ซี่นอกจากนั้นยังมีขาซ้ายและแขนขวาที่หักเช่นกัน ยังไม่รวมถึงรอยแผลฉีกขาดของกล้ามเนื้อทั่วร่าง แม้แต่อวัยวะภายในของเขาก็บอบช้ำจากการกระแทก นี่มันสาหัสมากกว่าที่คิดไว้เสียอีก จากที่หวังเสี่ยวชีบอกจางฝานคงอยู่ในสภาพนี้มาได้หลายวันแล้ว แม้ว่าเขาจะได้รับการรักษาอย่างดีจากสำนัก แต่ถึงกระนั้นบาดแผลก็ยังคงดูสาหัส แสดงว่าเมื่อ สามถึงสี่ วันก่อนหน้าพวกมันคงร้ายแรงยิ่งกว่านี้มาก ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าเขาต้องเจอกับอะไรมา อาการบาดเจ็บพวกนี้ต้องส่งผลต่อการต่อสู้ของเขาในระยะยาวอย่างแน่นอน หากโชคร้ายกว่านั้นในกรณีที่กระดูกและอวัยวะภายในไม่สามารถฟื้นตัวกลับสู่สภาพเดิมได้ การฝึกฝนของเขาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ศิษย์พี่ติงข้าสบายดีจริงดีจริง เมื่อเห็นใบหน้าของติงห้าวอจางฝานก็พลันกล่าวขึ้นอย่างกังวลใจด้วยลมหายใจที่อ่อนแรง เขากำลังกังวลเรื่องเดียวกับหวังเสี่ยวชี ติงห้าวอตบบ่าของเขาเบาๆ เอาเถอะ พักผ่อนให้เพียงพออย่ากังวลอะไรไปเลยข้าจะช่วยรักษาเจ้าเท่าที่จะทำได้ ไม่นานเจ้าก็จะกลับมาเป็นปกติแล้ว ข้าสัญญา ติงห้าวอกล่าวพร้อมรอยยิ้มก่อนจะกดจุดเข้าที่ด้านหลังศีรษะของจางฝาน ทันใดนั้นจางฝานก็หลับไหลไปในทันที ติงห้าวอหันหลังเดินออกจากห้องอย่างช้าๆใบหน้าของเขาตกกระทบด้วยแสงแดดอบอุ่นของยามบ่าย สาดสะท้อนราวกับรูปสลักอันหล่อเหลา แต่ภายในใจของเด็กหนุ่มนั้นลุกโชนด้วยเปลวเพลิงแห่งความโกรธเกรี้ยว สำหรับหวังเสี่ยวชีและคนอื่นๆแล้วฟันขาวสะอาดที่ดูสมบูรณ์แบบของติงห้าวอในตอนนี้นั้น มันดูไม่ต่างจากคมเขี้ยวของสัตว์ร้ายที่พร้อมจะขย้ำศัตรูเลย บอกข้ามาให้หมดอย่ากังวลไปข้าจะจัดการให้ถูกต้องทุกอย่างเอง ติงห้าวอกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยขณะมองไปยังหวังเสี่ยวชี คือ แต่ว่า หวังเสี่ยวชียังไม่วายจะลังเล แค่บอกศิษย์พี่ติงไปเท่านั้นถ้าเจ้าไม่บอกอ งั้นข้าจะบอกเอง ในที่สุดศิษย์คนหนึ่งนามว่าโจวชิงก็ทนไม่ไหว ใบหน้าของเขาในตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความโกรธ จางฝานถูกคนทำร้าย ติงห้าวอพยักหน้าช้าๆ ใครเป็นคนทำ พวกศิษย์ฝ่ายนอกตอนนี้พวกมันกำลังมีอิทธิพลมากในตลาด หัวหน้าของพวกมันชื่อต้วนเทียนหลี่ที่อยู่ในสำนักพินิจกระบี่มาได้ ห้าถึงหก ปีแล้วและเป็นหัวหน้ากลุ่มเล็กๆที่น่าเกรงขามนามว่าหอเทียนหลี่ ซึ่งเป็นกลุ่มของพวกศิษย์ฝ่ายนอก เขาว่ากันว่าคนพวกนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างลับๆจากผู้อาวุโสหลายคนและถือดีมาโดยตลอด ศิษย์ฝ่ายนอกงั้นหรือ ติงห้าวอเริ่มเข้าใจขึ้นทีละน้อย ไม่น่าแปลกใจที่หวังเสี่ยวชีพยายามปิดบังเรื่องนี้จากเขา คนพวกนั้นเป็นศิษย์ตัวจริงของสำนัก ตามปกติแล้วพวกเขามักจะไม่มายุ่งย่ำกับบรรดาศิษย์ทั่วไป แต่เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้ว มุมปากของติงห้าวอกระตุกเล็กน้อย ข้าไม่ใช่ศิษย์ธรรมดาทั่วไปและข้าจะไม่ยอมให้ใครมายุ่งกับสหายของข้าเป็นอันขาด แล้วเรื่องมันเป็นมายังไงกัน ติงห้าวอซักถามต่อ ท่านจำได้ไหมว่าในการออกภาคสนาม เราได้กำจัดอสูรหูหลางไปทั้งหมดห้าตัวและจางฝานได้ชำแหละอสูรนั่นเพื่อเก็บกลับไปเป็นสินค้าเล็กๆน้อยๆของพวกเราแต่เราไม่ได้คาดคิดเลยว่าพวกศิษย์ฝ่ายนอกของต้วนเทียนหลี่กลับมาต่อรองขอซื้อสินค้าของพวกเราในราคาต่ำกว่าราคาจริงถึงหกเท่าแต่จางฝานได้ปฏิเสธไปพวกเขาจึงมีเรื่องกันเพราะเหตุนี้ ต้วนเทียนหลี่ได้ขู่ว่าเขาจะทำการเชือดไก่ให้ลิงดูและจะใช้จางฝานเป็นไก่ จากนั้นคนผู้นี้ก็หันไปตีจางฝานอย่างแรงจนเขาถึงกับล้มลงและได้รับบาดเจ็บสาหัส อันที่จริงไม่ได้มีเพียงจางฝานเท่านั้น แต่ฟางเทียนอี้และจ๋าวออี้เฟิงรวมถึงบรรดาศิษย์บางคนก็ถูกหางเลขไปด้วย ตอนนี้พวกเขาต่างยังคงพักฟื้นกันอยู่ มันโหดเหี้ยมเกินไปจริงๆ บรรดาศิษย์จากสำนักย่อยที่กลับมาจากการออกภาคสนามต่างก็โดนพวกมันทำร้ายเช่นกัน พวกมันขู่เข็นเอาของที่บรรดาศิษย์ได้มาจากระหว่างการทดสอบ หากต่อต้านขึ้นมาแล้วก็จะโดนซ้อมปางตายเลยทีเดียว ในบรรดาศิษย์จากสำนักย่อยต่างๆมีเพียงกลุ่มพันธมิตรทั้งเจ็ดจากสำนักตอนกลางเท่านั้นที่พวกมันไม่กล้าเข้าไปยุ่มย่าม พวกมันก็แค่โจรกระจอกเท่านั้นแหละ ไร้ยางอายสิ้นดี เมื่อโจวชิงเล่าเรื่องราวต่อไปเรื่อยๆบรรดาศิษย์คนอื่นๆก็ไม่ได้ที่จะแสดงความโกรธเกรี้ยวออกมา และต่างเข้ามาห้องล้อมติงห้าวอเสมือนเขาเป็นผู้เดียวที่พึ่งพาได้และสามารถจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในขณะนี้ ติงห้าวอไม่ขัดอะไรเอาแต่ฟังอย่างเงียบๆแต่ดวงตาของเขานั้นมีแววโกรธเกรี้ยวยิ่งกว่าเดิมขัดกับความสงบนิ่งเบื้องหน้า เมื่อทุกคนพูดจบในที่สุดติงห้าวอก็กวาดตามองบรรดาศิษย์ร่วมสำนักแต่ละคนก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและพูดเบาๆกับตนเองว่าขนาดพันธมิตรทั้งเจ็ดพวกมันยังไม่กล้าหือ แล้วข้าเล่า มันจะกล้าพอที่จะมาต่อกรด้วยหรือไม่ ดูเหมือนนะว่าข้าจะเป็นมิตรกับคนอื่นเกินไปแล้วสินะ เมื่อพูดจบติงห้าวอก็เดินฝ่าฝูงชนออกไปอย่างช้าๆ หวังเสี่ยวชีพยายามจะเข้าไปพูดคุยและหยุดเขา แต่เมื่อก้าวไปได้เพียงนิดเดียว เขาก็นึกอะไรขึ้นได้และล้มเลิกความพยายามนั้นไป ก่อนจะส่ายหัวและเดินตามหลังติงห้าวอไปแทน บรรดาศิษย์คนอื่นๆต่างก็มองหน้าอย่างเข้าใจกันดี พวกเขานั้นต่างก็ตื่นเต้นและกังวลไปพร้อมๆกันก่อนจะติดตามติงห้าวอไปด้วย ว่ากันตามตรงแล้วบรรดาศิษย์เช่นพวกเขาไม่นับเป็นศิษย์ที่แท้จริงของสำนักพินิจกระบี่ พวกเขาจะกลายเป็นศิษย์ที่แท้จริงก็ต่อเมื่อผ่านการทดสอบทั้งหมดและรออีกหนึ่งปีก่อนจะได้รับการรับรองจากสำนักอย่างเป็นทางการเท่านั้น เมื่อถึงตอนนั้นถึงจะถือได้ว่าพวกเขาเป็นศิษย์อย่างเต็มตัว และกลายเป็นศิษย์ฝ่ายนอก แต่แน่นอนว่าการกลายเป็นศิษย์ฝ่ายนอกไม่ใช่ทั้งหมดของความพยายามที่ผ่านมา ด้วยศิษย์ฝ่ายนอกถือเป็นเพียงแค่ฐานพีระมิดของลำดับขั้นในสำนักนี้เท่านั้น ยังมีการทดสอบอีกมากมายที่ต้องฝ่าฟันเพื่อไต่เต้าขึ้นเป็นศิษย์ฝ่ายใน ศิษย์ผู้สืบทอดและศิษย์แกนนำหากพวกเขาไม่สามารถต่อสู้หรือพัฒนาตนเองเพื่อขึ้นไปยังยอดพีระมิดได้ พวกเขาก็จะเป็นได้เพียงศิษย์ฝ่ายนอกไปตลอดชีวิต และไม่มีทางอื่นที่จะพัฒนาหรือออกจากสำนักได้เว้นแต่ความตายเท่านั้น แต่อย่างไรเสียพวกศิษย์ฝ่ายนอกก็ยังถือว่าตนเหนือกว่าบรรดาศิษย์ฝึกหัดเหล่านี้ และยังคงอวดเบ่งแสดงความเหนือกว่าต่อผู้อื่นเสมอ